เอาล่ะสวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกม Modern Warship ก็จะเป็นเกม ยุทธการรบทางเรือนะครับ เป็นสงครามทางน้ำ ก็สำหรับเข้าเกมมาตอนแรกเลยเนี่ย เขาก็จะให้เรือลำนี้มา ลำแรกเลยครับ ก็ ติดตั้งอาวุธ ได้สองชนิดครับเดี๋ยวผมให้ดูก็จะเป็น จรวดมิสไซล์ตัวนี้ที่เราจะยิง แล้วก็ จะเป็นปืนกลที่หน้าเรือ ก็จะเป็นกระบอกนี้ ก็สามารถอัพเวลได้ แต่ทีนี้ผมคิดว่า เดี๋ยวผมจะเล่นเก็บเงินเพื่อซื้อเรือลำใหม่จะดีกว่า แต่เราก็ สามารถซื้อเรือได้แล้วนะครับ ผมเข้ามาเล่นอยู่ประมาณสักสามตาแล้ว ก็มีเงินก็ เรือลำต่อไปนี่ก็แสนห้า ตอนนี้ผมมีเงินอยู่สามแสนกว่าบาทแล้ว ลำนี้สองแสนห้า ส่วนลำนี้สองแสน แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวผมเล่นให้ปลดล็อก เวลขึ้นไป เดี๋ยวเผื่อจะได้ซื้อเรือที่มัน แรงขึ้น แล้วก็สามารถติดตั้งอาวุธได้ เยอะขึ้นดีกว่า ก็ ก็เลยยังไม่ซื้อเรือลำใหม่ แต่ตอนนี้ผมอัพอัพจรวดขึ้นมา อีกหนึ่งอีกหนึ่งเวล อีกหนึ่งชนิดจะได้แรงขึ้น ส่วนป้อมปืนตัวเนี้ย ยังไม่ไม่สามารถจะเปลี่ยนได้สำหรับเรือลำนี้ เอ่อเปลี่ยนได้แต่ว่าต้องรอเวลให้ถึงเวลห้าก่อน เพราะตอนนี้ผมเพิ่งเริ่มเล่นก็อยู่ที่เลเวลสี่ ก็ยังไม่สามารถซื้อเรือดีๆได้ สำหรับเกมนี้เล่นง่ายครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดู เดี๋ยวเข้าไปเจอกันในเกมนะครับ ครับก็เข้ามาในเกมเลย บังคับเกมก็ง่ายๆครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเรดาร์ที่เราจะมองเรือของศัตรู ก็เป็นเกมออนไลน์ครับ เป็นออนไลน์ห้า ห้า วี ห้า แล้วก็จะมีเรดาร์ คันเขียวๆก็จะเป็นเรดาร์เพื่อน นี่ละ อันนี้ก็กดเดินหน้าละ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ค่อยๆไปครับ พอพยายามมองหาของมองหาศัตรู เห็นแล้ว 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 มีกล้องส่งทางไกลได้ นี่เราดูระยะศัตรูได้ ผมยังเล่นไม่เก่งก็เดี๋ยวเข้า เข้าพร้อมเพื่อนก่อนดีกว่าครับ ถ้า ได้ระยะปืนกล ปืนกลจะยิงอัตโนมัติ เดี๋ยวผมจะค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ระยะห่าง หกจุดหก แล้วก็ขยับเข้าไปเรื่อยๆ อ๋อ มีศัตรูอยู่ด้านนี้ด้วย โอเค ถ้างั้นเราต้องระวัง ระยะสามเมตร ตอนนี้เรายังยังไม่ค่อยบุกมากครับ สำหรับมือใหม่เราก็ค่อยๆดู ดูศัตรูไปเรื่อยๆ นี่พออยู่ในระยะปุ๊บปืนกลก็จะทำงานอัตโนมัติเลยครับ โอเค เราก็จอดเรือ โจมตีได้เลย เรายังหลบหลบมุมอยู่ สำหรับปืนกลนี่เขาจะทำงานอัตโนมัติ เมื่อถึง ระยะยิงของเขา เขาก็จะยิงได้เลย ส่วน จรวดนำวิถีนี่เราก็เป็นฝ่าย เราจะเป็นคนควบคุม เวลาเรายิงไปแล้วเราก็จะรอรีโหลด แล้วก็ยิงซ้ำ ตอนนี้เพื่อนกำลังจะแตกแล้ว เพื่อนลุยไปขนาดนี้เลยเหรอ เข้าไปใกล้เราอาจจะโดนลุมได้ อ่า เพื่อนแตกไปหนึ่งลำแล้ว ก็ในเกมนี้ผมเข้ามาแค่ ตอนนี้โดนแล้ว ตอนนี้โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว ถอยก่อน ถอยก่อน เรือจะแตกแล้ว ตอนนี้ โดน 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 อืม ถอยก่อน ถอยก่อน เอาแล้ว ไปอีกหนึ่ง เราสามารถซ่อมได้ โอเค ตอนนี้เราฟั่มเรือไปได้สองลำแล้ว ตอนนี้กำลังจะเข้าไปช่วยเพื่อน ยังมีศัตรูอยู่นี่อีกหนึ่งลำ แต่เราเรายิงลำนอกก่อนดีกว่า เพื่อไม่เสี่ยงจนเกินไป เราสามารถซื้อ เรือบิน มาประจำการที่เรือได้นะครับ สำหรับลำเริ่มต้นลำนี้สามารถซื้อฮอลงมาจอดได้หนึ่งลำ แต่ผมยังไม่ได้ซื้อ ผมคิดว่าจะรอเปลี่ยนเรืออีกลำหนึ่งดีกว่า ตอนนี้เพื่อนไปกระหนาบหลัง เขาอ้อมไปแล้ว เขาอ้อมไปแล้ว โอเค โดนล็อกเป้า ตอนนี้ระยะห่าง ก็มีกล่องพยาบาลที่สามารถรักษาเรือได้ครับ เล่นง่ายครับ ควบคุมง่าย แต่อันเนี้ยเริ่มต้นน่าจะเจอกับบอทก็ การโจมตี เรือเขาอาจจะไม่ได้แรงมาก ถ้าเจอผู้เล่นแล้วน่าจะ มีเรือที่ดีๆ โดนละโดนละ โอเค เพื่อนหนีไปไหนอ่ะ เพื่อนไม่มาช่วยเลย สามลำอยู่ตรงนู้น โดนละ โดนละ เขาอ้อมไปหลัง โอเค โอเค ยังไงเรือเรา ยังเหลือพลังชีวิตมากกว่า ไปอีกหนึ่ง แตกแน่นอน ตอนนี้เขาเหลือลำเดียวแล้ว เพื่อนเราเขาไปวิ่งอยู่ไหนก็ไม่รู้ วิ่งไปไหนเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะซ่อนอยู่หลังตึก หลัง โขดหินนี้แน่นอน เจอแล้ว เจอแล้ว เขาหลบอยู่ อีกชุดเดียว เรือแตกแน่นอน มีเรือดำน้ำด้วยนะครับ แต่ว่าเวลต้องสูงกว่านี้ ก็สามารถ ซื้อเรือดำน้ำมาใช้การได้ ครับ สำหรับเกม Modern Warship ก็เล่นง่ายครับ เรือลำแรกนี่ก็สวยนะครับ ผมว่านี่มันเหมือนเรือ ทหารเรือที่สัตหีบเลยนะเนี่ย เป็นเรือจู่โจมขนาดเล็ก มีป้อมปืนหน้าหลัง ป้อมปืนหน้าหลังแล้วก็ จรวดที่ยิงเราก็ เป็นจรวดติดตามยิงอยู่กลางลำ ตอนนี้ผมอยู่ที่เวลที่เท่าไหร่ละ ขึ้นมาเวลที่หกงั้นแสดงว่าผมน่าจะ ปลดล็อกเรือ เวลที่ห้าได้แล้ว สามแสน ลำนี้เจ็ดแสน ถ้าผมว่าน่าสนใจนะครับ เจ็ดแสนเนี่ย มีบรรทุกฮอได้หนึ่งลำ โอเค อ๋อ งั้นแสดงว่าลำเมื่อกี้ไม่น่าจะบรรทุกได้ครับ ลำนี้ก็บรรทุกได้หนึ่งลำ ในราคา แปดแสนห้า งั้นเดี๋ยวผมเล่นเก็บเงินซื้อเรือลำใหม่ แล้วเดี๋ยวผมจะมา เล่นให้ดูใหม่อีกทีนะครับ สำหรับ ลำนี้ก็ได้อีกหนึ่งลำเนาะ เดี๋ยวผมค่อยๆไปศึกษาหน่อย ว่าผมจะซื้อเรือลำไหนดี ต้องเก็บเงินไว้สักหนึ่งล้านก่อน ซื้อเรือแล้วเดี๋ยวจะได้ซื้อฮอได้ ลำนี้มีปืนใหญ่ ผมอยากได้ที่บรรทุก แต่อันนี้ก็ปลดล็อกแล้ว หนึ่งล้านบาท บรรทุกฮอได้หนึ่งลำ อืม โอเคนะครับ สำหรับเริ่มต้นเขาคงจะให้เราบรรทุกได้แค่ลำเดียวนี่แหละ แต่เรือแต่ละลำก็สวยๆทั้งนั้นเลย ลำนี้ก็หนึ่งลำ ราคาล้านสอง ส่วนลำนี้ซื้อได้ด้วยทอง ทองก็น่าจะต้องสะสมอีกนานครับกว่าจะได้ ก็คงจะยังไม่ได้ซื้อ สำหรับล้านสามนี้ก็บรรทุกฮอได้หนึ่งลำ อันนี้ก็มารีวิวเรือให้ดูนะครับเนี่ย ล้านเก้า โหย เล่นอีกนานเลย แล้วเขาก็จะบอกว่ามีอาวุธ อะไรบ้าง บรรทุกฮอได้หนึ่งลำเหมือนกัน ลำนี้ล้านสี่ บรรทุกได้เยอะเลยครับ ส่วนลำนี้นี่ใช้ทอง สามพัน สองร้อยห้าสิบ บรรทุกได้หลายลำเลย งั้นก็เดี๋ยวเอาไว้ เล่นสะสมทองครับ ทองผมจะไม่ไปซื้ออะไรเลย ลำนี้ ลำนี้ โอเค สำหรับลำนี้นี่สอง สองล้านห้า โอ้ย ถ้างั้นไม่ใช้ทองเราก็สามารถซื้อลำนี้มาจอดเครื่องบินได้ ก็โอเคครับ ลำนี้ก็น่าสนใจ ลำนี้สองล้านเจ็ดห้าหมื่น งั้นเราไม่ต้องใช้ทองก็ได้ ถ้าทองเราสะสมไม่ถึงเราก็เล่นเก็บเงินเนาะ เราก็มาบรรทุกเครื่องบิน สามล้าน โอเคครับเพื่อนๆ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ลำนี้สามล้านสองห้าหมื่น อืม บรรทุก บรรทุก ได้เยอะเลย ส่วน เรือดำน้ำนี่ ล้าน ล้านสี่ ก็ น่าเล่นอยู่นะครับ ก็ใช้จรวดยิงใต้น้ำ ลำนี้ล้านสอง ลำนี้ล้านสี่ ลำแรกล้านสี่มีติดตั้งจรวดสองอัน ล้านสองสอง ส่วนล้านสี่นี่ก็ติดตั้งจรวด นำวิถีได้สาม ส่วนลำนี้ก็ได้สาม ก็โอเคครับ สองล้าน ส่วนลำนี้นี่น่าจะเป็นเรือในตำนาน หลังจากเครื่องบินบินขึ้นแล้วสามารถ ลงน้ำได้ อันนี้ใช้ทองซื้อ ลำนี้ใช้ โอ้โห สิบห้า เหมือนจะได้ยากนะ ได้ยากอยู่นะครับ คงจะไม่ได้เล่นเนาะ นี่แนะนำเรือ แนะนำเรือ อันนี้หมื่น โอ้โห ลำนี้ก็ ไร้กาด ยิ่งเวลสูงสูง ยิ่งสวยๆ เรือสวยๆทั้งนั้นเลยครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็โหลดเข้ามาเล่นกันได้นะครับ เรือสวยๆเยอะเลย แล้วการเล่นก็ออนไลน์ครับ สนุกดี เล่นกับเพื่อนๆ หมื่นห้า หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งพัน เรือสวยมาก บรรทุก บรรทุกได้หนึ่งลำ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบ คลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยว ผมเล่นอัพเวลแล้วเดี๋ยวซื้อเรือลำใหม่แล้วเดี๋ยวจะ มาเล่นให้กับเพื่อนๆดูอีกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ